เงินดิจิทัล ทางรัฐ ล่าสุด วิธีแก้ยืนยันใบหน้าไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ดูเลยได้ลงทะเบียนผ่าน ล่าสุดมีคำถามหลายๆท่านสอบถามกันมาเยอะมากๆ เรียกว่าคนที่เจอปัญหานี้เนี่ย เยอะ หลายร้อยครับหลายพันเผลอๆเป็นหมื่น นะผมอาจจะเป็นแสนคนก็เป็นไปได้ เพราะว่าการลงทะเบียนเนี่ยหลายล้านคนอาจจะเป็นล้านคนก็ได้ครับที่เป็นปัญหานี้นั้นเนี่ยเมื่อคุณเจอปัญหาแบบตรงนี้ ผมจะบอกวิธีแก้ให้คุณว่าจะทำได้อย่างไร ถึงจะแก้ให้ปัญหานี้หายไปแล้วคุณสามารถ ลงทะเบียนแล้วผ่านได้ครับ โดย ปัญหาที่ขึ้นเนี่ยจะเป็นหน้าตาปัญหาแบบนี้ครับ ก็คือขึ้นว่า โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet แล้วก็ตรงนี้ครับจะขึ้นว่า ข้อมูลส่วนบุคคล การยืนยันใบหน้าไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์กรุณาดำเนินการแก้ไข ครับคุณก็ต้องกดแก้ไขข้อมูลแล้วก็ทำการแก้ไขข้อมูลอะไรให้เรียบร้อย ทีนี้เนี่ยบางคนทำแล้วก็ไม่หายทำแล้วก็ไม่จบทำแล้วก็ไม่ ไม่ไปในหน้าต่อไปสักที ไม่ไปในขั้นตอนต่อไปสักทีหนึ่งนะครับ มันจะแก้ได้อย่างไร โอเค มาดูกัน เดี๋ยวผมให้ดูก่อนหน้าเต็ม หน้าเต็มมันจะประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ ข้อมูลส่วนบุคคลยืนยันใบหน้าไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์จะเป็นอย่างนี้ นี่คือหน้าเต็มของเขาจะขึ้นประมาณนี้แหละครับ บางคนอาจจะ ก็จะคล้ายๆทรงประมาณนี้ เอามาให้ทุกท่านได้ดูครับ โอเค คือส่วนใหญ่ขั้นตอนตรงนี้เนี่ย ข้อมูลไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์บางที บางคนอาจจะยังไม่เคยยืนยันตัวตนหรืออะไรมาก่อนอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะมีการ คือตรงเนี้ยถ้าอธิบายให้คุณเข้าใจง่ายอธิบายสาเหตุก่อนแล้วกัน คือ ข้อมูลส่วนบุคคลการยืนยันใบหน้าไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ก็หมายความว่า ไอ้ใบหน้าของคุณเนี่ย กับข้อมูลที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์ก็คือข้อมูลที่อยู่ในบัตรประชาชน หน้าคุณกับบัตรประชาชนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อาจจะด้วย อะไรก็แล้วแต่ระยะเวลาหรือว่า อาจจะมีการตกแต่งใบหน้าใหม่ หรืออาจจะในระหว่างนั้นคุณอาจจะทำการแต่งหน้า หรืออาจจะอยู่ในพื้นที่ที่มัน ทำให้หน้าคุณไม่เหมือนบัตรประชาชนครับ คือหัวใจมันมีอยู่แค่อย่างเดียวครับ ถ้าคุณทำ หน้าคุณเนี่ยให้ตรงกับบัตรประชาชน รวมถึงข้อมูลด้วย ข้อมูลส่วนตัว วันเดือนปีเกิด เลขบัตรประชาชน หลังหันหลังบัตรประชาชน ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ย คุณทำให้มันตรง ให้มันตรงกับข้อมูลที่อยู่ในบัตรประชาชน มันก็จบ พูดง่ายๆคือคุณให้ข้อมูลภาครัฐไว้ยังไง คุณก็ใส่ข้อมูลไว้อย่างนั้นนะครับ อ่า นี่คือเป็นแบบนี้ วิธีแก้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีแก้กัน สำหรับข้อมูลส่วนบุคคลการยืนยันไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ครับดำเนินการแก้ไข ก็จะมาบอกวิธีการนะครับ แก้เป็นอย่างนี้นะครับจะแก้ได้อย่างไร ใครที่ลงทะเบียนเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วติดปัญหาขั้นตอนที่สองนะครับก็หลายท่านสอบถามมาเยอะขั้นตอนที่สองติดกันนี่ครับคือวิธีแก้ซึ่งระบบแจ้งข้อความว่าที่ผมบอกเลยข้อมูลส่วนบุคคลยืนยันใบหน้าไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์แก้ไข วิธีการก็คือดังนี้นะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ในขั้นตอนที่สองเนี่ย ต้องทำอย่างไร ให้ตรวจสอบข้อมูลให้ตรงกับบัตรประชาชน และกดดำเนินการอีกครั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมได้บอกกับทุกท่านแล้วนะครับ คือคุณแก้ให้ตรง มีอะไรบ้าง เลขบัตรประจำตัวประชาชน เอาให้มันตรง เลขหลังบัตรประชาชนนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับบางคนกรอกผิด ข้อผมว่าที่พลาดกันเนี่ยคือตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ เอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับบัตรประชาชน การกรอก laser code เนี่ยสองตัวหน้าต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับเช่น เอ บี แล้วก็ตัวที่สามเนี่ยต้องเป็นตัวเลขนะสมมุติ เอ บี เลขหนึ่งเอาเห็นภาพเลขสองแล้วกันมันจะได้แตกต่างกันหน่อย สมมติ เอ บี สอง อย่างเงี้ย เนี่ย คือมันจะต้องเป็นอย่างนี้รหัสหลังบัตรประชาชนบางคนไปกรอก เป็นตัวเลขหมดเลยหรือบางคนไปคือบางคนมันคล้ายๆกันนะครับตัวอักษรภาษาอังกฤษกับตัวเลขเนี่ยมันคล้ายๆกันคุณกรอกภาษาอังกฤษหมดเลยสามตัวอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ไม่ผ่านได้ไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์เนี่ย คือพูดง่ายๆครับ มันเหมือนกับ รัฐเขามีเฉลยข้อสอบอยู่นะครับ แล้วก็คุณก็มีเฉลยข้อสอบอยู่แต่ว่ามันไม่ตรงกัน ไม่ตรงกันก็คือรัฐเขามีข้อมูลในบัตรประชาชนของคุณไว้ยังไง เขาก็รู้นะครับที่คุณเฉลยในข้อสอบตรงนั้นดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณรู้อย่างนี้แล้ว ก็ จัดการทำการ เอาข้อมูลให้มันตรงกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชน เอาให้มันตรงกัน เลขหลังบัตรประชาชน เอาให้มันตรงกันนะครับ ชื่อ ก็ไม่พอก็มี อ่าบัตรประชาชนมีตรงนี้แล้วก็ใส่ไปนะครับแล้วก็มีอีกนะใส่ให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนครับแล้วก็ชื่อจริง ภาษาไทยเนี่ยให้ใส่ตามบัตรประชาชนเลยเอาให้ถูกต้องนะครับตรงนี้เนี่ย จุดที่พลาดกันบ่อยนะครับที่ผมสังเกตแล้วคนมาถามกันเยอะก็คือเรื่องสระ กลัน นะ มีกลันหรือเปล่ามีไม้หันอากาศไหมมีอะไรอย่างเงี้ย มันต้องใส่ให้ครบทุกตัวแล้วก็เว้นวรรคด้วย เว้นวรรคระหว่างกลางคันหรือเปล่าชื่อของคุณเนี่ยครับ อย่างสมมุติอะ มีสุขเนี่ย บางคนไปเว้นวรรคนะครับมีกับสุขเว้นวรรคกันหรือสุขเนี่ยคุณไม่ได้ใส่สระอุ คุณอาจจะเป็นมีอย่างเงี้ยสอเสือขอไข่อย่างเงี้ยไม่ไม่ได้คุณต้องใส่มีสุขให้ถูกต้อง นะครับ แล้วใส่ภาษาไทยแล้วก็นามสกุลด้วยนามสกุลเนี่ย บางคนนามสกุลยาว ก็ใส่ให้ครบทุกตัวอักษรนะครับก่อนจะกด ผ่านไปเนี่ยก็ต้องให้ครบ ทุก ตัวอักษรนั่นเอง แล้วก็วันเดือนปีเกิด ตรงนี้ถ้าคนที่วันเดือนปีเกิดปกติก็ไม่ยากแต่ทีนี้เนี่ยบางคนวันเดือนปีเกิดไม่ตรงกับบัตรประชาชน วิธีคือคุณต้องกรอกให้ตรงกับบัตรประชาชนมันก็จะผ่านเพราะว่ารัฐเขามีข้อมูลที่คุณให้กับเขาไป ตอนที่ คุณไปแจ้งเขาอะนะครับแจ้งเกิดแจ้งอะไรต่างๆเนี่ยรัฐเขามีข้อมูลตรงนั้นนั้นคุณก็ต้องกรอกให้มันตรงกับข้อมูลที่รัฐมีมันก็จะผ่านง่ายๆเพียงเท่านี้ครับอันนี้คือง่ายมากนะ อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆคือแบบนี้ ดังนั้น วันเดือนปีเกิดพศครับตามบัตรประชาชนหากไม่มีวันเดือน คือไม่มีวันและก็เดือนเกิดเนี่ยก็ให้ระบุเป็นไม่มีไปนะครับแล้วก็ระบุแค่ปีอย่างเดียวตรงนั้นมันมีให้ติ๊กอยู่แล้ว ไม่ยาก นะก็กรอกไปตามขั้นตอนได้เลยครับ ก็ลองไปทำดูนะ นี่คือแก้ในส่วนตรงนี้นะครับยืนยันข้อมูล ทีนี้มันจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือการยืนยันใบหน้าด้วยสแกนใบหน้าตรงนี้คนไม่ผ่านกันเยอะแล้วก็ติดกันเยอะบางคนบอก ทำไม่ผ่านซะดีถึงขั้นพูดถึงว่าสแกนเป็นหลายสิบครั้งหลายหลายร้อยครั้งนะครับร้อยร้อยครั้งอาจจะ ก็เยอะมากนะครับถ้ามันเป็นจริงๆนะก็สแกนมาเพื่อยืนยันอัตลักษณ์ไม่ผ่านในขั้นตอนที่สองนะครับก็จะสามารถแก้ไขได้ ในกรณีที่ระบบยืนยันใบหน้าไม่ตรงกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ วิธีที่แนะนำให้คุณทำนะครับอย่างด่วนเลยก็คือ อันที่หนึ่งเนี่ยให้หา ให้เห็นใบหน้าชัดเจนในบริเวณที่คุณใช้เนี่ย <coughs> ฉากที่คุณใช้ ให้มันเห็นใบหน้าของชัดเจน ว่า หน้าของคุณเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับเห็นรายละเอียด ใบหน้าหัวใจอย่างที่ผมบอกมันต้องตรงกับบัตรประจำตัวประชาชน หน้าในบัตรประชาชนเป็นยังไงหน้าในที่คุณสแกนก็ต้องเป็นอย่างนั้น เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้คนสวมสิทธิ์คนที่จะเอาเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทจากคุณไปได้ นั้นเนี่ยคนในครอบครัวจะสมัครให้กัน ก็จะต้องสแกนใบหน้าของคนคนนั้นด้วย นะไม่ใช่แบบสมัครที่ห่างไกลมันก็จะไม่ได้นะครับมันก็ต้องมาเจอหน้ากัน แล้วก็ช่วยสมัคร ถ้าเกิดมันอยู่ห่างไกลกันมากก็ให้คนอยู่แถวหมู่บ้านชุมชนช่วยกันทำได้ครับ อ่านี่คือให้เห็นใบหน้าชัดเจนต่อไปครับจัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนดตรงนี้ก็ไม่ยากครับสมมติเขาเขาให้หน้าอยู่ในกรอบแบบเนี้ย คุณจะเอาหน้าคุณมาอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ได้นะ เนี่ยหน้าคุณมาอยู่ตรงนี้มันห่างจากกรอบคุณก็ต้องเอาหน้าคุณย้ายมาอยู่ตรงกรอบอย่างนี้ นะ ก็ตามเขาอย่างนี้ครับ โอเค แล้วก็อยู่ในที่ซึ่งมีแสงสว่างเพียงพอ ตรงนี้เป็นปัจจัยที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ ก็คือสำคัญมากๆนะ อยู่ในที่แสงสว่างที่มันเพียงพอมีแสงชัดเจนพูดง่ายๆคือถ้าคุณอยู่บ้านที่มันปิดนะครับก็ให้เปิดผ้าม่านนะแล้วก็ให้แสงมันวิ่งเข้ามาแล้วพื้นหลังเนี่ยที่คุณใช้เนี่ยแนะนำว่าให้พื้นหลังสีเดียวกัน แล้วก็อย่า อย่าเป็นสีที่มันแบบ คือมันทำให้หน้าคุณไม่เด่นอ่ะเอาสีอะไรก็ได้ที่มันทำให้หน้าคุณเด่น นะครับ อ่าเหมือนคล้ายๆถ่ายบัตรประชาชนอ่ะเห็นไหมเขาจะใช้สีฟ้าหรือสีอะไรต่างๆที่มันจะทำให้หน้าคุณเด่นเด้งออกมา หรือว่าเป็นสีขาวอะไรเงี้ยหน้ามันก็จะเด่นเด้งออกมานะครับ อ่ะเหมือนกันเลยก็อยู่ในที่แสงสว่างเพียงพอนะครับคุณทำ อันนี้ ก็จะทำให้คุณสแกนหน้าผ่านนั่นเองครับ โอเค ก็พออยู่ในแสงสว่างเพียงพอจบครบทุกอย่างอ่ะก็ทำแบบนี้ครับ ทีนี้เนี่ยบางคนมีปัญหาตรงนี้ครับหากใบหน้าปัจจุบันเนี่ยมีความแตกต่างจากรูปบัตรประชาชนค่อนข้างมากซึ่งอาจเกิดจากอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงหรือมีการศัลยกรรม กรุณาติดต่อหน่วยสำนักงานเขตหรือจุดบริการในการทำบัตรประชาชนใหม่เพื่อปรับปรุงรูปใบหน้าในฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์นะครับตรงนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดทำเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านสักทีบางทีเป็นเรื่องนี้ครับ คือใบหน้าคุณเปลี่ยนไปเยอะมากนะมันไม่เหมือนกับบัตรประชาชนเลย นะที่ผมบอกว่าหัวใจมันคือการ ทำข้อมูลต่างๆให้มันเหมือนกับบัตรประชาชน อ้วนขึ้นก็ไปอัปเดตว่าอ้วนขึ้นเป็นยังไงให้รัฐรู้ผอมลงก็ไปอัปเดตให้รัฐรู้ว่าผอมลงเป็นยังไง ศัลยกรรมใบหน้ามาสวยขึ้นหล่อขึ้นเป็นยังไงก็ไปอัปเดตให้รัฐรู้ว่าคุณหล่อขึ้นสวยขึ้นเป็นยังไง รัฐเขาจะได้รู้ครับแล้วมันก็จะผ่านเพียงเท่านี้คุณทำตามนี้ผ่านแน่นอนแต่หากว่าคุณทำแล้วยังติดขัดนะครับในส่วนของขั้นตอนไหนก็สามารถกดชื่อคลิปนี้แอดไลน์ส่งภาพปัญหาที่คุณเจอเนี่ยมาให้ผมได้บางทีเนี่ยคุณพิมพ์ในคอมเมนต์เนี่ยผมไม่เห็นภาพผมก็ไม่รู้จะช่วยคุณยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณส่งมาเป็นภาพเนี่ยบางที ผมจะเห็นไงแล้วผมจะรู้ว่าไอ้อย่างเงี้ยมันแก้ไงนะครับวิธีแก้ถ้ามีภาพมันจะเห็นภาพมากกว่าถ้าไม่มีภาพเนี่ย มันพูดแล้วมันคุยกันแล้วเข้าใจยากครับ โอเคนะนี่ก็คือขั้นตอนวิธีการที่คุณจะแก้ ยืนยันบัตรประชาชนยืนยันข้อมูลเนี่ยไม่ได้แล้วก็ยืนยัน สแกนหน้าไม่ผ่านนะครับทำแบบนี้ก็ไปทำตาม แล้วก็สามารถแก้ไขได้นะครับเพียงเท่านี้ครับคุณทำเสร็จแล้วระบบก็จะเปลี่ยนเป็น หน้าที่ ลงทะเบียนผ่านแล้วหน้าลงทะเบียนผ่านต้องขึ้นหน้าไหนล่ะผมได้ทำคลิปอธิบายไว้อยู่สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้เลย